เอามีใครอยู่ที่นี่ไหม
อยู่ข้างหลัง
อ้าพี่กิตมีคนนอน
โอ้
ว่าไง
อืดมีคนนอนอืดไปดูศพ
ใครเสียงดังเนี่ยคนจะหลับจะนอน
พี่กิตเอาอะไรทุบเอาอะไรทุบพี่ช่วยแทงตูด
ปืนยิง
ไม่ต้องไม่ต้องปิดเสียง
เฮ้ย
ปืนยิง
ก็ได้อะไรเนี่ยพวกนายเสียงดังอ่ะ
พี่แจงวันนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้ให้พี่กันไง
เอ้ย
ปาร์ตี้อะไรอ่ะ
ปะถึงปะถึงปะถึงปะเลยนะ
เออป้าถึงป้าป้าถึงป้า
เอาแล้วเราลืมพี่แป้งไว้อยู่เกาะเดิมอ่ะเราไม่ไปเอาเหรอ
ปาร์ตี้
ไว้งั้นแหละเพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้ลงน้ำทะเลตั้งนานแล้วไง
ปะ เออ
เออแล้วพี่จะลงไปทำไมอะพี่กลัว
ก็นี่ไงเราถึงจะทำปาร์ตี้เป็น pool party ให้พี่ไง
ภูที่กินกับยำอะนะที่เขียวๆอะนะ
ว้าว
เออนั่นแหละไปพี่กิตูไปปลูกผักกันเถอะ
นั่นหมากพ
โอ้
พร้อมยังเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นปาร์ตี้สระว่ายน้ำสุดหรูหรูหราอลั
ว้า
โอ้โห
งการงานสร้าง
ว พร้อมอุ้ยโอ้โห
โอ้
ห้องน้ำนี่นะ
เออเออเออเห็นพวกพี่เอาตูดหย่อนใส่ทะเลกันบ่อยๆก็เลยสร้างห้องน้ำให้
เอ้ย หันทูตยอดแต่ทะเลไปวะ
ว้า ว
ก็แย่
โถส้วมด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
พี่ลองขี้ดูดิ
ไม่เอาอ่ะ
นี่นี่พี่ดูนะเดี๋ยวขี้ให้ดู อุ้ย
อุ้ย
อุบาทมาก
อุ้ย
น่าเกลียดอ่ะ
อะไรอ่ะก็ห้องน้ำไงพี่ใช้เสร็จแล้วก็ปิดด้วยนะเดี๋ยวกลิ่นออก
ไหนอะสระว่ายน้ำอะมีแต่ห้องน้ำไม่เห็นมีสระว่ายน้ำเลย
ก็ต้องไปสร้างก่อนไปสร้างก่อนเนี่ยหนูทิ้งทำเลไว้ให้แล้วเราจะใช้ฝั่งนี้เนี่ยแหละทำสระว่ายน้ำสุดโก้หรู
ไหนอุ้ยอุ้ย Oh my god Oh my god
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ปูทะเล
เออก็ดีไงเราต้องรีบต่อแพออกไปเพิ่มนะพี่กิตมาต่อแพ
ต่อเลยฉันเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงเนี้ยแหละ
โอ้ยไม่ครับแพ้เลย
เราจะทำทางประมาณนี้นะแล้วก็มีพลาสติกไหมพี่กิตขอขโมยหน่อยดิพี่
ในตู้มีกล่องในกล่องมีเลยในกล่องมีป่ะ
ดูสิ มีอยู่โหสุดยอดอ่ะเพราะเรามีปลาติกด้วยอ่ะ
หาแป๊บ
A few moments later.
สร้างกำแพง
ประมาณนี้ป่ะ
สร้างรั้วให้สร้างรั้ว
เออรั้วใหม่ด้วยนะทุกคนรู้เปล่า
เออมันมีรั้วแบบใหม่มา
ไม่รู้ แต่ดูดีนะเนี่ย
เออแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น pool party ของเรางั้นเดี๋ยวเราต้องสร้างกำแพงต่อไปให้พี่แจงหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่แจงอะกลัว
ได้เลย
สร้างรั้วไหมสร้างรั้ว
แต่ว่า pool party มันใหญ่เหรอ
ก็ต้องใหญ่นะเพราะว่าเราจะมีปาร์ตี้บาร์บีคิวกันด้วยไง
ว้า
ว้าว
ว ไป
เราจะย่างอะไรกินอ่ะ
ย่างพี่กิตแหละ
เอ้า
เนื้อเยอะดี
วะ
เออเนี่ยเป็นไงพี่แจงพี่จะไม่ตกแล้วนะ
อะไรวะ
ยอดมากดีมาก
เลิศอ่ะเลิศมาก
นอกจากฉลามอากาศอะนะ
ไม่กัดหรอกไม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูลงไปฆ่ามันเอง
มันมีของอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยดูสิพี่แจงเราอะได้ลงของมาเพิ่มเห็นเป้าโต๊ะปิกนิกพูลสปา
ฮะ โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยฉันขอสร้างอะไรบางอย่างได้ปะ
ได้ดิพี่สร้างอะไรอะ
สร้างอะไรอะ
คือฉันอยากได้ฉันเห็นแล้วแบบ มาดูน่าสนใจอ่ะ
อะไรหรอ
สร้างอะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันต้องคราฟของก่อนพี่กินขอใบไม้หน่อย
เอาไปทำอะไรอ่ะพี่
ไม่บอกเดี๋ยวเธอก็รู้
พี่ทำอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ
มาดูนี่
อะไร
ฉันว่ามันมีของที่น่าสนใจอันนึงอ่ะฉันอยากทำมันมากเลยเพราะว่าเราจะมีปาร์ตี้กันใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้ามีปาร์ตี้เนี่ยเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้สระว่ายน้ำฉันให้เธอสร้างแล้วกันแต่ว่าฉันจะสร้างเป็นอุ้ย
ใช่ ได้ อะไร
ไหนอ่ะ
สวยนะเนี่ย
โอ้อยากรู้
เออเก็บอุ๊บอิบไว้คนเดียว
เอออะไรอ่ะโอ๊ย
ไม่บอก เดี๋ยวดีใจเย็นๆนี่
ไม่สร้างสักทีดูสิ
ฉันสร้างไว้ตรงริมๆแล้วกัน
ได้
ดูแบบโรแมนติกอ่ะ
โอ้โห
โอ
เนี่ยโต๊ะปาร์ตี้มีแต่โต๊ะแต่ไม่มีเก้าอี้
้ เออเราต้องคับเก้าอี้ด้วยไหนดูดิเก้าอี้ทำไงอ่ะฉันจะทำเก้าอี้ให้มันเข้ากับโต๊ะโต๊ะมันสีขาว
อ่ะฮะ
เก้าอี้ต้องสีเขียวแน่นอนอ่ะ
แน่นอน
ขาวสิ
อ๋อ
วางให้ครบนะสี่ด้านอ่ะ
เย้ย
ได้
โอ้โห
นี่เป็นไง
น่ารักอ่ะ
น่ารัก นี
โอ้ยโอ้ย่โอ้ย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 
เฮ้ยดูดีเลยอ่ะ
หุยดูดีอ่ะหืมถ้ามีอาหารวางตรงนี้นะ perfect ฉันบอกเลย
ทุกคนไม่คิดว่าตรงนี้มันมืดไปเหรอ
มืดดีเราต้องสร้างไฟแล้วล่ะ
เออต้องต้องสุ่มไฟแล้วล่ะพี่แจงจะใส่ไฟให้นะคือพี่กิตอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเขานิสัยไม่ดีอ๋อโอเคพี่
คนละไฟ
อะไรวะ
<laughs> เรา
อ่ะฉันนั่งรอตรงนี้แล้วกันพวกเธอก็ไปทำกันจ้าสระว่ายน้ำอ่ะ
ใส่ไฟ โอเคจ้าเดี๋ยวเราจะสร้างไฟกันนะคะเราจะต้อง craft นี่ไง lamp นี่นี่นี่หนูลอง
ระโยงระยาง
craft ให้ดูก่อนหนึ่งอันนะหน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะแบบโอเคปะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ยเราจุดไฟดิ
อันนี้จุดแล้วอันนี้ปิด อันนี้เปิด
เอา
เอาแค่นี้หรอ
ใช่โอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้ว
มันมันมัน มันเหมือนต้องส่องขึ้นเพดานหรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะดิพี่
ไหนนะ แล้วจุ๊บแจงไป จุ๊บแจงไปทำไม
พี่เดี๋ยวหนูทำนี่ก่อน
จุ๊บแจงไป เมื่อกี้จุ๊บแจงไปไหนอะ จุ๊บแจงเดินตกไอ้นี่แน่เลยพี่ว่าอย่าไปเดินแถวเครื่องดิ
ไอ้เครื่องแล้วไอ้เครื่องแล้ว
อย่าไปเดินแถวเครื่องเครื่องมันตกได้
เล่นด้วยเอานะโอเคโอเคพี่ใจใจเย็นนะพี่ พี่ไม่หนูปิดให้แล้วพี่หนูเสียสละ ไม้ทุกทุกอย่างทุกอย่างเม็ด
One hour later.
ตอนนี้เราก็ล้อมรั้วให้พี่แจงหมดแล้วอย่าโดดบนเรือนะพี่เข้าใจไหม
โอเคฉันจะไม่โดดบนเรือฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
โอเคจากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำต่อก็คือเราต้องใช้อ่าแผ่นชิปเนี่ยห้าอันเราก็ต้องใช้ scrap อีกสามสิบอันซึ่งเราต้องช่วยกันแล้วล่ะมา
อ่าอ่า
ได้ดี
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวช้าช้าโอ้โหพี่กีดขอบคุณมากครับแล้วหนูจะ
แต่ฉัน
คือ
ออกไปเพื่อ
มันมีอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย flag หนูได้ flag มาเพราะว่าหนูอะออกไปในทะเลมาเมื่อกี้หนูได้ธงมาเว้ยพี่
ปางเอา
โอ้ยขอบคุณมากพี่ผู้พี่นี่มีประโยชน์มากไหนอะแผ่นซิปอะแผ่นซิปอะ
แผ่นชิปอยู่ในกล่องมีไหมนี่
โอเคทุกคนตอนนี้เรา craft pool ได้แล้ว pool spa
อะไรนะ
pool spa
ทำได้แล้วเหรอ
ทำได้แล้วจ้า
อย่างไง
นี่เ
ไง
สิ
ลยเราครับแล้วแล้วเราก็จะตั้งไว้ฝั่งนี้เนาะตรงข้าม
ได้ได้ได้
เตรียมตะลึงตะลึง
เอ้ยขุดด้วยอืมขุดขุดพื้นก่อนขุดพื้นก่อน
ตะลึงตะลึงตะลึง
ขุดทำไม
อ่ะ
อู้
เป็นไงพี่แจง
มีฟองด้วยว้าว โอ้โห
โอ
ดี
้
ฉันได้ลงน้ำแล้ว
ชอบไหม ดีใจไหมพี่แจง
งุม
ดีใจ
นี่ดูหนูนั่งดิเห็นเปล่า
เราจะได้อาบน้ำแล้วไม่ปักหัวร้อนงั้นนะ
เป็นบ่อน้ำพุร้อนด้วยเหรอ
บุ้ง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 
มันคืออ่างจากุชิ
ใช่แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะสร้างเตาบาร์บีคิวไว้ตรงนี้พี่
โอ้โห
เออ
โอ้ย หิวน้ำ งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างของตรงนี้ให้ครบกันดีกว่าเออตรงนี้เราจะสร้างเป็นแบบเก้าอี้ไหมเก้าอี้พักชมวิวอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยพี่มีแทมโบลีนด้วยพี่เราสร้างแทมโบลีนกันไหม
เอาดิ
เอาไว้แบบโดดเล่นเนี่ยโดดเล่นดีปะ
มันจะดึงดังนะ
เอา
แทมโบลีนเนี่ยเราต้องการใบไม้ห้าอันเชือกห้าอันแล้วก็หนังสัตว์อีกหนึ่งอัน
ลองโดด
จากตอนแรกเราต้องทำเชือกก่อนเนาะ เชือกห้าอัน
ใช่
แล้วก็นี่ครบแล้วพี่แจงตั้งไว้ไหนดีพี่
แทมโบลีนเหรอ
ตั้งอะไรอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วสระว่ายน้ำฉันอยากย้ายมาอยู่ตรงกลางมากกว่านะ
งั้นพี่ก็ย้ายดิ
ฉันขอย้ายก่อนละกันแป๊บนึงฉันย้ายสระว่ายน้ำแป๊บ
A few moments later.
ผมวางไว้ตรงนี้ละครับนี่มันต้องวางไว้ตรงกลางแบบว่าพอเดินมาถึงปุ๊บว่ายน้ำก่อนเลยพอหิวปุ๊บแล้วค่อยไปกินข้าวงี้
โอเค ทุกคนแทมโบลีนหนูใหญ่มาก
ไหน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 
ลืมมากโอ้โห
โดดดิ
โอ้ยพี่กิตไปแล้วพี่กิต
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยพี่กิตโดดได้ด้วยพี่แจงร้องพี่แจงร้อง พี่แจงอย่าร้องพี่แจงอย่าร้อง
พอแล้ว <laughs>
เออโดน ตาหนูตาหนู เป็นไงพี่
อย่างเท่อะ
อุ้ยแล้วก็มาแช่น้ำโดดลงมาแช่น้ำพี่
ปล่อยปล่อย
ปล่อย
ปล่อย
เหมือนมีความสุขกันมากอะ
เอ อมันเป็นความบันเทิงอย่างเดียวที่เรือเรามีตอนนี้
ลืมไปแล้วใช่ไหมว่าติดแพเนี่ยเอาเอาเอาทางรอบได้ได้เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่หนูว่ามันบันเทิง
ปังแถวนี้มันโอเคเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แถวเนี้ยบริเวณเนี้ย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
พี่ว่าเหมาะเลยตรงนี้อันนี้อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะอันนี้เหมาะเหมาะมาก
เหมาะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตากผ้าตากผ้ามีคนตากผ้าอะไรกันนะ
เฮ้ย เหมาะได้ยังไง
มีตากผ้าด้วยฉันว่ากระถางต้นไม้ฉันขอย้ายไปตรงนี้ว้าย
อ่ะ ไม่ใช่
อะไร
มันกระโดดเองอะน่ากลัว
เราจะไปเหยียบมัน
ไม่ได้แล้วจะปีนอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูสร้าง เดี๋ยวหนูสร้างไฟให้อันที่หนึ่ง ไฟเนี่ยสว่างสุด
เฮ้ย
ว้าว
มันจะไปไหม้ต้นไม้ไหมน่ะ
ไม่ไหม้ต้นไม้เป็นคงกระพันพี่
ว้าวดูดีเลยอะ
ดูดีมากมายทุกคนพอใจกับแค่นี้แล้วหรอ
ยังอะฉันคิดว่าเราทำปาร์ตี้ได้แบบเลิศหรูอลังการมากกว่านี้
งั้นเราต้องสร้างเพิ่ม
จริงๆแล้วแพรนี้เราสร้างชื่อไว้แล้วนะมันชื่อว่า จูมบิง
จูมบิง
ใช่จูมบิงจูมนี่ก็คือจุ๊บแจงกับสูม
อ่ะ
SoomnyVivii ใช่ปะจุ๊บแจงกับสูมก็เป็นจูมแล้วก็บิงมีไอสองตัว
อืม
บี ไอ ไอ ก็คือจูบิใช่เปล่า แล้วก็เป็นจูมบิง
อ่า
บิงก็คือพี่แป้งอ้อ
บิง อ่า แล้วอี
อ๋อแล้ว
จูม
วา
พี่อ่ะ
บิง
แล้วพี่อ่ะ
ไม่มีอะ
ตัวจีไงพี่
เออ
เออตัวเอ็มก็เป็นพี่ไม้ไงพี่
ไม่มี
นี่ไงเติมตัว E ข้างหน้าตัว I ไง
ไม่เอา
จุมบีอิง
มันจะเป็นจูมบิอิง ไม่เอา มันไม่เข้า มันเป็นจูมบิงนั่นแหละ มันคือชื่อแพร ผู้ชายไม่มีสิทธิ์ตั้ง ฮ่า ๆ ๆ ๆ
อันเรามานอนก่อนพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเริ่มทำกันต่อให้เวลาไปนอนคิดปะ
โอเคๆนอนก็ได้ ได้ ๆ ๆ
แฟนเดย์จ้า
Good night
โอ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วหิวน้ำจังเลย
โอ๊ย หิวน้ำ หิวข้าว หิวน้ำ หิวข้าวด้วยอะ
โอ้ยปวดอึด้วยอ่ะขอไปอึก่อนนะทุกคน
กิจนี่คือหาวจริงจัง
อุ้ยถ้าเกิด
เอาจริง
ตั้งแต่เรามีห้องน้ำในตัวเนี่ยคือแบบว่าโอ๊ยปวดขี้ไม่ไหวแล้วขอไปขี้ก่อนอึแป๊บ
อุ๊ย มีเสียงตดด้วย น่าเกลียดมากเลย
เข้าห้องน้ำอยู่อย่าแอบดูนะ
เฮ้ย ไม่ไม่พี่ไม่ได้แอบดู พี่ยืนดูเลย
พี่กีดหนูตดปิด
คือตดอย่างดังอะ
คือ
โอ้ยพี่หนู
คือตด
โอ้โฮ โอ๊ย กลิ่นเหม็น
ตดดังยันหน้าแพร
โอ๊ยช่วยด้วย อย่าปิดประตู
โอเคพี่จากนั้นเนี่ยเราจะเติมแต่งเติมเสริมแสง พูดไม่ถูกอ่ะก็พูดว่าอะไรนะ
แต่งเติมแต่ง
แต่ง
แต่ง
เติม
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 เออแต่งเติม
แต่งเสริมเติมแต่ง
เออแต่งเสริมเปิม
แต่งเสริมเติมแต่ง
อ่ะหนูเห็นว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าตู้เย็นแล้วก็เครื่องทำกาแฟด้วยนะ
โอ้โฮ ลง mod ทีนี่มันไม่เหมือนติดแพเลยอะ จริง ๆ แล้วเราขึ้นเกาะนู้นไป แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างบนนั้นก็ได้นะ
ไม่ได้พี่เราต้องหา scrap แล้วก็พลาสติกเพิ่มนะเพราะว่าการที่เราจะสร้างตู้เย็นเนี่ยเราต้องใช้ scrap ถึงสิบอันแล้วก็ใช้พลาสติกอีกสิบอันมีพี่
มีไฟเหรอ
ไหนฉันดูก่อน
เรามีเครื่องปั่นไฟ
นี่ ๆ ๆ เดี๋ยวจะทำให้ อย่าวางไว้ตรงเนี้ย ได้เปล่า?
อ้าวได้ดิได้อาวาง หุยเท่อะอุ้ยเปิดได้ด้วยว้ายมาแล้วจ้ามาแล้วโต๊ะร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วจ้า
ว้า ว เราต้องสร้างโต๊ะก่อนหรือเปล่าอะ
นี่ไงจ้า
นี่ ๆ ฉันว่าตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
โต๊ะวางกาแฟอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ตรงไหนอะ
นี่ ๆ ๆ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นี่
แต่โต๊ะใหญ่นะพี่
ๆๆ ใหญ่เลยเหรอ?
ก็พอได้อยู่อะประมาณเนี้ย
เอาแบบไม่ต้องใหญ่มาก เฮ้ย ก็ได้ เนี่ย เราเดินสะดวกอยู่ เห็นเปล่า เดินได้แล้วก็นั่ง
โอ้โห
อยากกินกาแฟปุ๊บก็ลุกไปชงข้าง ๆ โอ้โฮ ดีจะตาย
แล้วเครื่องทำกาแฟนี่
ไม่ต้องลุกเลยเอื้อมมือไป
ทำยากไหมเนี่ย
อืมดูจากแบบแปลนแล้วไม่น่ายากนะ
เครื่องชงกาแฟเหรอ
จริง
ใช้พลาสติกสิบอัน ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้
โอเคพี่ทำแล้วกัน
อะ
เอ้ย
น่ารักชะมัด
เราพร้อมที่จะปาร์ตี้กันหรือยังทุกคน
พร้อมแล้ว ฉันพร้อม
ไป เริ่มงานปาร์ตี้กันเลยว้าว
ติว ติ๊ดติว ติ๊ดติว ติว ติ๊ดติวติ๊ดติวติว
ตีติวติวติตีติวติว
ติ๊ดติวติ๊ดติวติวยาวไป ยาวไป ยาวไป
ติวติ ติวติวติว
มีไฟไหมมีไฟไหม
ไม่แหละ
ไฟดิสโก้เหรอพี่
เออไม่มีอ่ะเศร้าจัง
ไม่เป็นไรพี่ใช้การทำแบบนี้แทนปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดหัวใจเต้นพี่มาพี่เริ่มเลยนะหนึ่งสองสามติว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 
<laughs>
<laughs>
ติวติวเป็นไงพี่
โคตรมันอะมันมาก <chuckles> วันนี้เราปาร์ตี้กันทั้งคืนเลยนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็ต้องกลับไปทำงานต่อแล้วว่าเพราะว่าของเรา
อืม
เอามาคราฟของเล่นหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือของใช้แล้ว
เออ เอาบังคับของสันทนาการเพียบเลย
เนี่ยเดี๋ยวพอพี่แป้งกับพี่ไม้ลงมาจากเกาะนั้นน่ะ โดนด่าแน่ไอ้ปาง
ไม่โดนหรอกพี่นั่นแหละโดนพวกพี่นั่นแหละโดน
อืม
แกบอกว่าแกทำให้ฉันฉันมีหลักฐาน
อ้าว
แต่ว่าพี่กิตเป็นคนทำทั้งหมด
อ้าวแล้วแกมา
ไอ้ปางนั่นแหละเป็นคนทำ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โดนแน่แกใช้แกใช้ของค้าสระว่ายน้ำนี้แบบเยอะมากแกโดนแน่ไอ้ปาง
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวนี่หนูนั่งเลยนี่โอ้โห
พี่ชิงนอนก่อนดีกว่า
จะฟ้องดีกว่าพี่แป้งไอ้ปางมันค้าของทิ้งหมดแล้
อย่า อย่าฟ้องอย่าฟ้องหนูไปนอนแล้วหนูไปนอนแล้ว
ว